สัปดาห์นี้เราพากันมาเยี่ยมพ่อพี่เอ็มที่จังหวัดชัยภูมิ
ขับรถจากอ่างทองมาชัยภูมิมาถึงก็คือเที่ยงเลยนะคะพี่ลูกชิ้นกับพี่เอ็มก็เตรียมซื้ออาหารมาเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีหมูกระทะไก่ KFC ส่วนแซลมอนสดอันเนี้ยพี่ลูกชิ้นอยากกินเองแซลมอนเราจะเอามาดองซีอิ๊วแบบเร่งด่วนนะคะแล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแค่คิดก็อยากกินแล้วเราเป็นคนที่ชอบกินแซลมอนสดนะคะไม่ว่าจะเอามาทำส้มตำใส่ยำหรือว่าดองแบบเนี้ยก็คือชอบกินมากมาถึงบ้านเราทักทายพ่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าพ่อเขาอยู่บนเตียงจะถ่ายก็ดูไม่ดีเท่าไหร่พี่มอนกับพี่รัฐไปทำธุระที่โรงเรียนนะคะอีกสักครู่ก็น่าจะกลับมาเดี๋ยวพี่ลูกชิ้นก็จัดการเตรียมอาหารให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่ๆกลับมาเนี่ยจะได้กินพร้อมกันตอนนี้แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นสูตรอย่างเร่งด่วนไม่ต้องดองนานใช้น้ำซุปของชาบูน้ำดำแบบเข้มข้นลงไปคลุกเคล้ากับแซลมอนนะคะแล้วก็ใส่พริกกระเทียมโรยด้านบนแค่นี้เสร็จเลยไม่ต้องดองนานส่วนน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะใช้เป็นของ
ส่วน เราจะใช้ ส่วน
CP สูตรมะนาวนะคะรสชาติจัดจ้านเข้มข้นแบบไม่ต้องตำเองจิ้มซีฟู้ดของ
น้ำ
CP อันนี้มีคนรีวิวแล้วนะคะพี่ลูกชิ้นลองซื้อมาก็คืออร่อยจริงๆตอนนี้พี่มอนก็มาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราจัดเตรียมหมูกระทะกินพร้อมกันเลยเวลามาจังหวัดชัยภูมิมื้อแรกที่จะกินด้วยกันก็จะเป็นพวกหมูกระทะจิ้มจุ่มตลอดเลยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยพี่มอนเขาจะไปซื้อจิ้มจุ่มที่บ้านหนองดินดำมาจะบอกว่าอร่อยมากว่าเสียดายตอนนี้เขาไม่ได้ขายแล้วมาชัยภูมิครั้งนี้ก็อยากกินอาหารหลายอย่างเลยนะคะบอกพี่มอนไว้ว่าอยากกินแกงขี้เหล็กใส่แคบหมูแล้วก็มีเมนูอีกอย่างหนึ่งที่อยากกินก็คือตำขนุนอันนี้ยังไม่เคยกินตอนนี้ก็นัดกันแล้วนะคะว่าตอนเย็นจะไปซื้อของกันที่ตลาดนัดบ้านค่ายพี่มอนบอกว่ามีของขายเยอะเลยแล้วก็มีผักพื้นบ้านเยอะมากเดี๋ยวเราไปซื้อของสำหรับทำแกงขี้เหล็กแล้วก็ตำขนุนที่ตลาดบ้านค่ายเลยเวลามาจังหวัดชัยภูมิพี่ลูกชิ้นชอบมาเดินตลาดมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดตอนเย็นหรือว่าตลาดเช้าเขาจะมีผักแล้วก็อาหารท้องถิ่นเยอะนะคะพี่ลูกชิ้นชอบกินตลาดที่ไหนน่าเดินน่าเที่ยวของชัยภูมิก็แนะนำมาได้เลยนะคะ
เว แต่